สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ว่าดวงจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ยังไงฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะมุมกล้องวันนี้ก็อาจจะเห็นแปลกหูแปลกตา เราลองเปลี่ยนมุมใหม่ พี่ๆลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยนะครับ ว่าชอบมุมนี้ไหมเพราะว่า
ชัดไหม
เห็นไพ่ชัดเจนขึ้น อาจจะไม่เห็นหน้าตาอาจารย์กับแอดมิน ก็จะเป็นเน้นไปทางไพ่มากกว่านะครับผมชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ
เราก็อาจจะทำสลับสลับกันไป
ใช่ทำสลับสลับกันไปตามวาระและโอกาส
อืม <laughs> วันนี้รีบวันนี้รีบ
<laughs> โอเค ทีนี้ความรักพี่ๆชาวมีนเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ในส่วนของความคิดก่อนนะความคิด
ครับผม
ความหมายความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีน
ครับ
นี่เลยบางทีอาจจะแบบเจออะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะ
ครับ
เนี่ย อาจจะเจออะไรที่ไม่ถูกใจในความคิดเกี่ยวกับความรักอ่ะ
อืม
คือ เลือกมากมักได้แล่ไง <laughs> ภาษาโบราณ
<laughs> โอเค
คือแบบว่าคนนี้ก็ไม่ถูกใจอันนั้นก็ไม่ถูกใจทำไมพอมาอันนี้แล้วทำไมความรักนี่มันเป็นอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมคบคนนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้วะอะไรทำนองเนี้ยคือแบบว่าเป็นลักษณะแบบว่ามีคำถามเอะอะตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่แบบ
อ่า ยังไม่ perfect
ยังไม่ ใช่ใช่คือเป็นคนเลือกเยอะไงบอกแล้วเลือกมากมักได้แรก
ครับ
นะ
<laughs>
ในส่วนของความสัมพันธ์เนี้ยก็บอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ใช่ คู่ที่เทวดานำส่งให้นะคะ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นส่วนความสัมพันธ์ถ้าคุณไปได้กับ หรือว่าไป ยุ่งกับผู้หญิงที่เป็นลักษณะผิวสองสี
ครับ
หรือค่อนไปทางดำนี่คือจบเลย
อืม
นะคะอาจจะโดนวิบากกรรมเล่นงานแบบว่าสุดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักถ้าไปยุ่งกับผู้หญิงผิวสีแบบนี้
ครับ
นะคะไม่ว่าจะแบบผิวสีแทนผิวสองสีหรือผิวสองสีค่อนไปทางดำหรือคล้ำเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
นะอาจจะมีประเด็นจะมีปัญหาเลยเพราะว่าความรักนี่ความคิดมันก็ดอกเดียวกันนะไม่รู้ว่าอาจจะไปตกหลุมพรางหรือว่าสถานการณ์พาไป
ครับ
อะไรสักอย่างแล้วถ้ามันไปโป๊ะเชะกับคนผิวแบบนี้นะจบ ต้องชดใช้กรรม ที่ทำมา
อืม เอาเป็นว่าเลือกขาวๆไว้ดีกว่า
แต่บางทีขาวๆก็ต้องใช้กรรมนะแต่อันนี้คือไพ่มันขึ้นสีมาแบบชัดเจนไง
อุ๊ย อ่า ใช่
นะ
อันนี้ก็ดูแบบแมสเป็นโดยรวมนะครับ
ใช่ใช่นะคะดูโดยรวมนะไม่ได้เอาดวงใครมาดูนะแต่อันนี้คืออ่านว่าถ้าไพ่มันขึ้นมาเป็นผิวสีแบบเนี้ยโดนแน่นอน
ครับ อืม
นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าวิบากกรรมที่ทำมากับคน มัน จะเลือกสีมันไม่ใช่
ครับ
คือสีไหนมันก็มีสิทธิ์โดนแต่ว่าตอนเนี้ยไพ่ขึ้นสีดำอาจจะดุน
ครับ โดดเด่น อืม
ใช่ นะแล้วก็ทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะ ในเรื่องของคนโสดนะ
ครับ
คนโสดนะ คนโสดมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่ถูกใจเข้ามา
อืม
มีคนที่แบบเราแอบชอบมีคนที่เราคาดหวังว่าโอ้ยแฟนฉันจะต้องแบบว่าขาวสวยหมวยอึ๋มอะไรอย่างเงี้ย
ตรงสเปค
อาจ จะมีความคาดหวังแบบสเปคสูงแบบเนี้ย
ครับ
อาจจะสิ่งที่ได้อะมันอาจจะแบบไม่ถูกใจซะทั้งหมดไงนี่ไงก็บอกแล้วไงอาจจะไม่ถูกใจซะทั้งหมด
อ๋อ อ่าอ่า
นะอาจจะแบบว่าที่ได้มาอาจจะแบบเพรียวผอมหน่อยอะไรประมาณนี้คืออาจสเปคสูงแต่ว่าสเปคที่ได้มันจะลดลงมานึกออกไหม
อ่า อ่าเราสเปคหน่อย
ใช่แล้วบางทีแบบว่าแรกๆคบกันมันก็อาจจะถูกใจหลังๆมันก็ไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็คือเราแอบชอบแบบนี้แต่สิ่งที่แบบเราไปคุยกับเขาอะพอไปเจอตัวตนเขาจริงๆพอคุยมันอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่คลิก
ประมาณอย่างนั้นมันก็เลยยังไม่คลิกที่จะคนโสดที่แบบว่าจะต้องแบบ โชะเชะเลยแบบอยู่ด้วยกันเลยมันอาจจะยังไม่ถึงในณจังหวะนั้นเพราะว่าไพ่โจ๊กเกอร์
ครับ อาจจะเป็นช่วงศึกษาดูใจ
ใช่เพราะว่ามันก็มีไพ่โจ๊กเกอร์ขึ้นมาด้วยไง
โอ้โหแล้วฝั่งเดียวกันด้วยนะทั้งขาทั้งแขนเลย
<laughs> มันขึ้นมาแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยบางทีคุยกันคบกันอ่ะ
ครับ
บางทีเราคุยหลายคนไง
ครับ
มีนอาจจะคุยหลายคน อย่างเงี้ย คุยหลายคนหาไปคนนี้ไม่ใช่สเปคคนนั้นไม่อยากก็คุยกับคนนั้นโดดไปโดดมาอะไรประมาณนี้นะก็
อ่า ครับ
เขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นความรักที่แบบเราเหงาไง
อืม
เราเหงาเราก็หาไปเรื่อยพอสเปคเราสูงไม่ใช่เราก็หยุดไม่ใช่เราก็ปล่อยอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยอาจารย์มองว่าในไพ่ที่ขึ้นแบบเนี้ยคนโสดนะอาจจะ
ครับ ครับ
จริงๆนะแนะนำว่าอยู่เฉยๆดีกว่า
อืม
อยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าไพ่เนี่ยไพ่ชุดที่ขึ้น5ใบเมื่อกี้ไพ่หัวโขนนะ
ครับ
ก็บอกอยู่แล้วว่าบางทีเหมือนเข็ดขยาดแล้ว
อ่า
ทีนี้ก็คือเหมือนหมายอกไก่ไง
เมื่ออ่าใช่
คนโสดอ่ะก็แบบบางทีอาจจะโสดจริงๆโดยไม่เคยมีใครหรือโสดโดยมาจากการหย่าร้างหรืออะไรแบบนี้มันก็หมายอกไก่ไปเรื่อยๆไง
ครับ ครับ
มันก็ไม่กล้าลงหลักปักฐานกับใครแล้วไง
อ่า
เพราะไพ่5ใบเนี้ยเหมือนขึ้นมาว่าเขากลัวแล้วอะ
อืม
กลัวแล้วก็กลัวผิดหวัง
กลัวการเริ่มต้นใหม่
แล้วก็กลัวปัญหาที่จะนำเข้ามาสู่ในบ้านด้วยแล้วตัวเองก็อาจจะไม่พร้อมอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ชีวิตคนอื่นด้วยอะไรทำนองนี้มันก็เลยเข็ดขยะในหลายๆมุมหลายๆด้าน
ครับ
เป็นประมาณนี้ก็เลยสนุกไปนะคะสำหรับคนโสดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำให้คนโสดอยู่เฉยๆแต่ถ้ากลัวเหงาก็คุยบ้างอะไรบ้างแค่นั้นพออย่าไปทำแบบว่าใครเสียใจเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างกรรมไง
ครับ อืม
เป็นการสร้างกรรมอีกนะคะ
อย่าให้ความหวัง
เสร็จแล้วทีนี้ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคนที่มีครอบครัวแล้ว ของชาวมีนน่ะก็อาจจะมีเรื่องการพูดจาการคุยกันที่แบบไม่ถูกหูเท่าไหร่ นะแล้วก็อาจจะมีคนมาเข้าแทรกนะคะเหมือนว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวในที่ทำงานหรือก็ได้เนี่ยนะอาจจะมาเข้าแทรกแล้วก็อาจจะมีเหตุนะมีเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
นะคะแล้วก็มีกลับมานี้ก็คือไม่ถูกใจแล้วมีคำพูดที่ไม่ค่อยดีใส่กันละอย่างเงี้ยมีคำพูดไม่ค่อยดีหรือว่าทำอะไรลับหลังคู่ของเรา
ครับ
โดยที่คู่ของเราไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
มารู้อีกทีก็คือแบบว่าใช้คำพูดที่รุนแรงแบบ
ครับ
ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วอันนี้สำหรับคนที่แบบอยู่กันเป็นแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะเข้าในเกณฑ์นี้เหมือนกันนะ
อืม ต้องคิดก่อนพูดให้เยอะๆจ้ะ
ใช่เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดการหึงหวงด้วยเพราะว่าในไพ่ใบนี้มันขึ้นว่า
ครับ อารมณ์
อารมณ์แล้วการหึงหวงเป็นที่ตั้งเนี่ยเรื่องคำพูดเนี่ยเรื่องคำพูดเรื่องการสื่อสารเนี่ยแล้วก็มาแบบไม่ดีโกรธกันนอนหันหลังให้กันอะไรแบบนี้
ครับ
อย่างเงี้ย นะไม่แตะต้องเนื้อตัวกันก็มีเหม็นขี้หน้ากันก็มีอะไรเงี้ยก็เหมือนด้วยคำพูดจากคนนอกบ้านหรืออะไรทำนองนี้ทำให้เราเป็นนะ
ครับ อืม ครับ
มันขึ้นเลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ดูแล้วไอ้ที่จะหย่าร้างเลยอ่ะ มันอาจจะไม่มี นะคะนะก็
ก็ยังพยุงไปได้
ใช่คือคิดดูให้ดีๆเพราะว่าบางทีอ่ะ อย่างชาวลัคนามีบางคนอ่ะที่เขาหย่าร้างมาแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ไพ่เนี่ยอาจารย์เปิดขึ้นมาบ่อยๆนี่นะเหมือนประมาณว่าคนที่หย่าร้างมาแล้วเหมือนรู้ตัวตนแล้วว่าทำอะไรผิด
ครับ
ไม่ว่าทำผู้หญิงหรือผู้ชายนะคือเหมือนแบบพอถอยออกมาแล้วก็มาดูไงว่าแบบเอ้ยเราเคยทำอะไรที่มันแบบผิดตรงนี้ไปคือเสียใจแต่ก็มีความหยิ่งอยู่
ผิด
อะไรประมาณนี้ มีความแบบ
โอเค
คือเก่งไงเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองทีนี้ก็กลับมาถอยมามองตัวเองอ๋อคือลึกๆอะรู้แหละว่าผิดรู้ว่าทำไม่ดีแต่จะให้มาแบบเปิดทั้งหมด
ครับ เขิน อ่า
เดี๋ยวเสียหน้าอะไรประมาณนี้
อ่าเขินจะยอมรับ
ใช่ทีนี้มันก็เกิดความเข็ดไงเกิดความขยาดอะไรเงี้ย
ครับ
กลัวไปซ้ำรอยเดิมอะไรทำนองนี้ทั้งกลัวตัวเองด้วยอะไรด้วยอาจจะแบบรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นเพย์บอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
ทีนี้ไพ่ชุดนี้นั่นแหละให้อยู่นิ่งๆไปก่อนไม่ใช่จังหวะที่ดี
โอเค
เพราะมีเข้ามารับผิดชอบไม่ได้เพราะไพ่มันขึ้นโจ๊กเกอร์2อันเลย
ครับ
ถ้าเกิดคนโสดแล้วไปปุ๊บปั๊บแ
ปุบปับรับโชคเหรออาจารย์
ล้วมีอย่างเงี้ยนะเสร็จเลยเมื่อกี้บอกแล้วไงคือบางทีอาจจะไปเล่นๆกับเขาไง
ครับ อืม
ถ้าเกิดผู้หญิงท้องขึ้นมาเงี้ยทำไง
จบนะ
จบเลยนี่วิบากกรรมมาแล้วนี่
แล้วยิ่งแบบ
โพดำมาเบ้อเร่อเลย
อืม
เต็มๆเลย9ด้วยอันนี้เจ้ากรรมนายเวรมาเกิดแน่นอน
ครับ
ห้ามเพราะฉะนั้น ผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนที่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเรายังไม่พร้อมนะคะหรือว่าเราผ่านอะไรที่มันแย่ๆมามากๆเราไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นหรืออะไรอันนี้บอกเลยนะคือ play safe อย่างเดียวทั้งคนโสดและคนที่ไม่แต่งงาน
ครับผม
ที่คบกันเฉยๆยังไม่แต่งอ่ะเพราะว่านี่เจ้ากรรมนายเวรมารอแล้ว นี่มารอแล้วพร้อมกับไพ่โจ๊กเกอร์2ใบ
อืม
โดนแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะโดนช่วงจังหวะไหนแล้วนี่อีกอันนี้เลขราหูเห็นไหม
เลขราหู
เพราะฉะนั้นมันเป็นความรักที่ไม่ถูกใจไงสมมติไปเล่นๆกันแจ็คพอตท้องขึ้นมาเนี้ยเห็นไหมคือไม่ถูกใจมาแล้วทุกขลาภมาแล้ว
ครับ อืม
เลข8เลข9มาเต็มอย่างเงี้ย
คือถ้าจะแบบไปทำแท้งอีกก็เป็นกรรม
บาปอีกกรรมอีก
หรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาไปทำโดยที่เราไม่รู้ก็เป็นกรรมติดเราเหมือนกัน
เสร็จทั้งพ่อก็ติดคนเป็นพ่อก็ติดเหมือนกันนะคะเนี่ยก็คือพยายามเลยไพ่ชุดนี้มันขึ้นว่าให้คุณรักษา
ครับ
เนื้อรักษาตัวให้ดี
<laughs> ครับผม
ในมาเอาเป็นว่าในปีนี้ก็แล้วกันชาวลัคนาราศีมีน
โอ้โหให้ทั้งปีเลยเหรอ
ให้ทั้งปีเลยคือบางที
ครับ
ชาวลัคนามีนน่ะเขาบอกว่าราหูเข้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่มันจะมีเรื่องวุ่นวายปวดหัวเรื่องเสียตังค์เรื่องทำให้ชีวิตแบบเรียกอะไรขมุกขมัว
ครับ มันแย่ถึงช่วงประมาณ
มันก็
ต้นปีไหมตามดาวอืม
ทั้งปีแหละ มันก็ทั้งปีแหละเป็นปีๆอะทนไปเลย
อืมครับ
ปีนี้ทั้งปีเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าโสดแล้วก็เล่นไปสนุกสนานเฮฮาไปวัดทำบุญอะไรกับเพื่อนนี้ดีกว่า
ครับ
เรื่องราวรักใครอาจารย์มองว่ามองแบบว่า drop ไปหน่อยมันจะดีที่สุดเลยประมาณนี้
เอาเป็นว่าก็ฝากไว้เท่านี้เนาะอาจารย์
ค่ะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
ใช่
กดกระดิ่งนะครับแล้วถ้าอยากสนับสนุนแอดมินกับอาจารย์ก็สามารถกดปุ่มขอบคุณเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ